ติดตามทุกคลิปเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณปังตอบคอมเมนต์ด้วยค่ะวันนี้เราจะมาบอกเหตุผลนะคะ
เดี๋ยว
ว่าทำไมถึงตอบช้าจิวะค่ะปันแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมาตั้งแต่กลับมาที่ญี่ปุ่นฉันยังไม่มีเวลาพักเลยเธอที่อยากจะทำในหัวคือ108
คณิต มา สิ่ง
พันป่าก็พาออกนอกบ้านไม่เว้นแต่ละวันมาถึงบ้านเปิดตู้เย็นคือไม่มีอะไรเลยอะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาป้าป่าของฉันเอาอะไรผักเผือกอะไรก็ไม่มีสักอย่างมาป้าป่าก็เลยชวนออกมาซุปเปอร์มาร์เก็ตจะซื้อของเข้าบ้านค่ะอยู่แบบนี้ฉันอยู่ไม่ได้จริงก่อนจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตป้าป่าก็เลยพามากินข้าวกลางวันรู้สึกเหมือนป้าป่าเขาอัดอั้นน่ะอยากออกนอกบ้านออกมาใช้ชีวิตตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคงไม่ได้ไปไหนเลยขนาดเพิ่งออกมาจากบ้านตอนนี้
อย่าง กลับ เธอ กิน ตื่น เพื่อ จริง แกความรู้ อยาก นี่
plan ไปแล้วอาทิตย์หน้าจะไปไหนต่อหลังจากนี้จะพาฉันออกทุกอาทิตย์ว่างั้นเถอะทีนี้ก็ต้องแบ่งเวลากันให้วุ่นเลยค่ะ
คือ มาตอบคอมเมนต์ก่อนเนาะ
ที่ไม่ค่อยตอบคอมเมนต์ของเพื่อนๆไม่อยากตอบนะทุกคนตอนนี้ช่องที่ปันทำมันหลายแพลตฟอร์มมากมันมีคอมเมนต์ทุกแพลตฟอร์มเธอมีแอดมินก็ใช่แต่ก็อยากจะตอบเพื่อนๆด้วยตัวเองผ่านมา1เดือนก็คืออยู่ไทยค่ะแทบไม่มีเวลาบอกว่าไม่มีเวลาก็ไม่ใช่แต่ว่าเราอยู่ประเทศไทยเราก็อยากจะอยู่พักผ่อนให้เต็มที่และณเวลานี้ช่องของเราก็มีพนักงานเยอะแยะไปหมดทั้งคนเที่ยวช่างภาพตัดต่อพากย์เสียงคนขับรถคนรับงานและอีกหลายๆตำแหน่งงานรับจบที่ฉันคนเดียวเพราะฉะนั้นตอบแน่นอนนะคะคอมเมนต์แต่อาจจะช้าหน่อยและตอนนี้แผนธุรกิจในหัวคือเต็มมากจะเรื่องเรียนอีกล่าสุดจะทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มอีกหนึ่งงานจ้ะเอาให้สุดไปให้สุดลองมันทุกอย่างจ้ะอันไหนดีก็ค่อยโฟกัสอันนั้นบ่นพอหรือยังตอนนี้เรากำลังเข้ามาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมันขาดไม่ได้จริงๆเลยนะมาม่าไทยเนี่ยซื้อติดบ้านไว้อะเผื่อวันไหนเลี่ยนๆกับอาหารญี่ปุ่นจะได้ซดน้ำต้มนี้ถือว่าช็อปน้อยมากนะคะแค่
ไม่ใช่ คือ แล้ว อยาก และที่ผ่าน จะเลย ที่ นี้ และ ค่ะ และ ไหน โอ้ย เอา อาบ นะคะ ก็ต้อง เผื่อ รอบยำ
6,000 เยนมาถึงญี่ปุ่นไงเลยไม่ได้มีเมนูในหัวว่าจะต้องทำอะไร plan upsize เราก็เลยจะต้อง
คือเพิ่งมา แต่เรามี
diet จะทำ challenge ตัวเองถ้าน้ำหนักไม่
จ้า
43 จะไม่ up ก็ลองดูว่าจะทำได้หรือเปล่าเนาะเป็นผู้หญิงแท้จริงแสนลำบากทำบุญด้วยอะไรชาติหน้าเกิดมาถึงจะรู้จักพอโทษใครค่ะโทษตัวเองที่ไม่รู้จักพอสักบ่นไปอย่างนั้นล่ะค่ะสุดท้ายก็ต้องสนอง
ไซ เกิด ต้อง ไม่ต้อง พี่
need ตัวเองเหมือนซื้อของเข้าบ้านแล้วเหลืออีกหนึ่งงานที่ต้องทำไม่ทำไม่ได้เลยเธอป้าป่าอยู่บ้านแทบจะไม่ทำความสะอาดบ้านเลยหน้าเดี๋ยวพาไปทำความสะอาดบ้านกับภาษีที่ต้องจ่ายประจำว่าบ้านหนึ่งหลังของญี่ปุ่นเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ติดตามกันด้วยนะคะ
เดิม ไม่ คลิป ปี กด